สะกิดนิดเดียว โอ้ย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มาแล้วเหรอ <laughs> ไปฮะไปอุ้ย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  อุ้ย เกือบไปแล้วฮะ เอาละครับผมจาก EP ที่แล้วนะฮะที่เราทำการขนดินมาเทตรงนี้นะทุกคนเพราะว่ารถไถเรานี่ฮะตะแคงข้างอยู่แบบนี้นะทุกคน EP นี้เราก็จะมาทำการกู้กันนะครับเดี๋ยวเราจะเอารถเครนนี้ลองกู้ดูก่อนนะว่ามันจะดึงจะเกาะได้ไหมนะถ้าไม่ได้เราจะไปเอาแมคโครยักษ์ที่เหมืองด้านล่างนะครับขึ้นมานะครับผมจะเป็นยังไงก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะโอ้อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวตั้งขาเครนก่อนนะเดี๋ยวมันจะคว่ำนะทุกคนยกตะแคงข้างนี่แหละ ลืมเปิดจอยฮะลืมเปิดจอยรถเครน <laughs> นี่ฮะเดี๋ยวผมจะลองไปดึงตรงผานนะฮะผานรถไถเพราะว่ามันน่าจะดึงได้ผมใช้คำว่าน่าจะนะเพราะว่าน่าจะรัดได้รัดไม่ได้ฮะทุกคน เป็นหน้าที่ เสียดายฮะ เดี๋ยวผมหามุมใหม่ โอ้โหรัดไม่ได้ฮะ เดี๋ยว เอาใหม่ฮะเอาใหม่ เอาใหม่ฮะเอาใหม่ ได้ไหม ไม่ได้อีกฮะสงสัยน่าจะเป็นแมคโครแล้วมั้ง เดี๋ยวมาเกาะกับใบมีดใบมีดก็ไม่ได้ฮะส่วนไหนที่เกาะได้บ้างนี่ เดี๋ยวดูก่อนฮะ ไม่ได้ฮะ <laughs> เป็นหน้า เป็น เสียดายฮะน่าเสียดายฮะ ยกไม่ได้ฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาวิธี คงต้องเป็นแมคโครแล้วแหละ แบบมันจะได้แบบ ไม่เสียหายอันนี้เกาะก็ไม่ได้ฮะอันตรายเดี๋ยวขับออกก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปเอาแมคโครด้านล่างฮะไปฮะขับขึ้นด้านบนโอ้โห ดีนะที่เรามีแมคโครอยู่แถวนี้อ่ะ standby รอ เดี๋ยวอยู่นี่ฮะเดี๋ยวเรา หายตัวไปนะฮะมาถึงแมคโครแล้วแมคโครเดินกี่โมงที่จะถึงเนี่ยโคจะคว่ำไม่ได้นะฮะ นี่ฮะ เดินกลับชิวๆจะถึงกี่โมงเนี่ย เดี๋ยวข้ามโคลนนี้ได้เดี๋ยวผมก็ ขออนุญาตตัดอุ้ย โดนโคลนนี่เปื้อนหมดเลยฮะโอ้โห ยังกลับโดนยางกับแบบ สนิม แมคโครสนิมเหรอเนี่ย ทำใจนะฮะมันวิ่งเร็วได้เท่านี้อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมรีให้แล้วกัน โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเอาเจ้าโรเบตอยู่ตรงนี้พอดีนะเพราะว่าเป็นโรเบตที่เราขับมาส่งนั่นแหละแต่จริงๆมันเป็นอีซูซุที่ขับมา อันนี้เดี๋ยวเราเอาเจ้าฮีโน่นะมาลากไม่รู้จะไหวไหมนะ <laughs> ถ้าไหวก็ ค่อยว่ากันอีกที อู้ดูดิโดนโคลนแล้วกระจกไม่เห็นเลย <laughs> โอ้โห อะไรครับเนี่ย ขับยังไงเนี่ยปัดน้ำฝนก็ใช้ไม่เป็น นะฮะเบาๆฮะเบาๆย้ายรถฮะย้ายรถ เครื่องจักรขนาดใหญ่ฮะตอนมาผมมาท่าไหนน่าจะมาท่านี้หรือเปล่าผมก็จำไม่ได้ฮะ แต่ทำไมไฮดรอลิก ตัวบุ้งกีมันเข้าข้างในเนี่ย ไปโดนอะไรเนี่ย โอเคไม่เป็นไรก็ รัดหน่อยแล้วกัน รัดแล้วฮะ แล้วเรามาลุ้นกันนะฮะว่าจะขึ้นไหวไหมนะ ไปฮะ ตอนนี้อยู่ที่8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ โอ้โห แต่ฟังจากเสียงก็เหลือๆฮะ เดี๋ยวเราไปดูตอนขึ้นมอฮะ เหลือไหมนะฮะ <laughs> เหลือไหมนะครับเหลือไหม คือตรงนี้อ่ะมันทำไมมันขึ้นยากอ่ะทุกคนจริงๆนะดูแบบมันก็เหมือนง่ายๆนะ แต่ดูดิมันเป็นเนินสูงอ่ะ เลยทำให้ดูขึ้นยากหรือเปล่า เอ้า แขนบุ้งกีทำไมเป็นแบบนั้นอ้าวขึ้นได้ชิวๆอ่ะ โอ้โห แสดงว่ารถช่างเอี่ยวนี่น่าจะมีปัญหานะฮะ คือรถคันอื่นเขาขึ้นได้หมดน่ะ <laughs> บูลลี่จัดได้บูลลี่ฮะก็คือแบบ แสดงความคิดเห็นนะ <laughs> อุย เดี๋ยวฮะเดี๋ยวโอ้โหกำลังหล่อเลย กำลังหล่อก็ไปค่อยๆไป แล้วก็ไม่ใช่ยางเรเดียนนะยางหลังเนี่ยเป็นยาง บรรทุกวิ่งในเมืองโดยเฉพาะเลยนะฮะ เจ้าเมกาหัวลากเราหัวเขียวสอแสบดากเนี่ย เป็นรถที่โปรดปรานนะใช้งานโคตรคุ้มอ่ะ ไปฮะ ไปกู้รถกัน เฮ้ยแต่ลืมไปว่ามันจะมีรถ จอด ตันถนนเราไหมเนี่ย รถไป คานติดไหมไม่ติดฮะไปชิวๆบอกเลยโคตรชิวอ่ะ หล่อโพดโพ 40 ตันน่ะดูดิ วิ่งแบบไม่มีการแบบมีส่งมีอะไรเลยฮะ คือเหยียบเป็นเหยียบอะ <laughs> ดูดิ ไปฮะไปอุ้ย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  อุ้ย เกือบไปแล้วฮะ ลืมไปว่ามีหลายล้อไอ้เราก็ดูแค่10 ล้อหน้า <laughs> เริ่มดูอีก12 ล้อข้างหลัง อุ้ยไป ขึ้นตาช่างได้ไหมเนี่ย จะติดไหมเดี๋ยว ไปดูก่อนฮะไปดูก่อน จะกี่ตันนะ มาแค่หัว20แล้วนะฮะ เอา ติดหาง เดี๋ยวต้องถอยใหม่ ไอเราก็ติดเล่นซะด้วยสิ <laughs> เดี๋ยวไปดูแบบ มุมแบบใกล้ๆฮะ มันจะมีจังหวะหัวสั่นด้วยนะทุกคน ดูดิ แบบเวลาตอนผมเบรกอ่ะนี่หัวกดลงเลยนะ ไปฮะเบาๆเกินไว้แล้ว ต้องชิดซ้ายไว้เอ้ยชิดขวาดิ มาได้ไหมติดอะไร ฮะได้ไหม เอา โอ้โหผมคิดว่าน่าจะขึ้นไม่ได้ฮะ ตาช่างเนี่ย แต่มันไม่เกินความสามารถผมฮะ ผมจะทำให้ทุกคนดูฮะ แต่ตอนนี้รถผม น่าจะติดฮะโอ้โห อ้าว เอ้ย แต่มันก็มาอยู่แล้วเนี่ย ถอยได้เดินหน้าไม่ได้ฮะ น่าจะติดแล้วฮะ โอ้โหแล้วก็เลี้ยวไม่ไปนะฮะมาอีกนิดนึง อุ้ย เดินกลางเฮ้ยอย่าถอยอย่าถอยลงลึกเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ คือเลี้ยวไม่มาแล้วนะเนี่ยตอนนี้เนี่ย โอเคฮะ ดึงฮะ คืบมาขยับมานิดหน่อยไป ต่อฮะ <laughs> ไม่อยากดึงเยอะฮะ เอ้า เลี้ยวไม่ทันนะเลี้ยวไม่ทัน อดขึ้นตาช่างเลย คือรัศมีวงเลี้ยวไม่ได้ฮะ ไป โอ้โหนี่ไง บอกแล้วว่ามีรถ เดี๋ยวขอให้แมคโครลงแถวนี้แล้วกัน ไปฮะ โอ้โห รถไถน่าสงสารจัด ถ้าสมมติว่ารถใหญ่ขนาดนี้แล้ว คือกู้ไม่ได้นี่ผมไม่ซื้อแล้วนะ <laughs> โอ้โหดูดิ พันตั้ง40ตันฮะ40ตัน เอาไปยก2ตัน2ตันกว่า3ตันฮะ นี่มันเป็น ที่จริงอ่ะเราเอามือยกก็ได้แต่ผมแบบ อยากให้มันสมจริงไงอยากให้มีคอนเทนต์ <laughs> แต่ถ้าชีวิตจริงอ่ะถ้าขนาดนี้นะน่าจะแบบโห เข้าอู่แล้วนะเพราะว่าแบบน้ำมันเครื่องอะไรนี่น่าจะไหล รวมกันหมดแล้วถ้า จะตะแคงขนาดนี้นะ ไปฮะ โอ้ ถ้าขับลงน้ำนี่จะสะอาดไหมเนี่ย <laughs> ไปฮะ โอ้โหไม่สะอาดฮะ แต่ติด โอ้ เดี๋ยวลงน้ำล้างแท็กนิดหน่อยฮะ หายไหม หายฮะหาย ลงน้ำนี่หายฮะ เดี๋ยว หามุมก่อนนะ ชึบ มา พร้อมแล้วฮะพร้อมแล้ว ภายในเห็นไหมโอ้โหไม่เห็นนะ <laughs> ตั้งลำฮะตั้งลำ เฮ้ย ตั้งลำฮะโอ้โห จะตักเอาเหมือนดินเลยนะเนี่ย สะกิดนิดเดียว โอ้ย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มาแล้วเหรอ <laughs> โอ้โห อะไรอย่างนี้ โอ้ยังไม่ทำอะไรเลยฮะเดี๋ยวไปดูรถไถก่อน <laughs> โอ้ย แล้วมันจะคุ้มค่า แบกมาไหมเนี่ย โอ้โห ขับได้เฉยอ่ะดูดิ แรงเหมือนเดิมฮะโอ้โห <laughs> จะบ้าตายฮะ <laughs> แรงเหมือนเดิมฮะแรงเหมือนเดิมดูดิ ไป อือ แรงเหมือนเดิมฮะแต่ก็ต้อง เอาไปเช็คนะฮะ เดี๋ยวน้ำมันเครื่องจะ เข้าเครื่องฮะอุ้ยน้ำจะเข้าเครื่องดิ โอเคฮะยังไงก็ขอบคุณพี่เบิ้มนะฮะ มาจอดข้างปากกล้วยฮะ นี่ฮะขอบคุณพี่เบิ้มเรา เดี๋ยวเอาพี่เบิ้มล้างแท็กสักนิดหน่อยฮะ พี่เบิ้มบอกเอามาทำไมเนี่ย เอาพี่มาทำไมน้องพี่เบิ้มบอก <laughs> ดีนะพี่อยู่ในเหมืองอ่ะมัน เหงาอ่ะมามุมนี้แหละโอเคฮะ นี่ เดี๋ยวขอเคลียร์ลิงแถวนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ เคลียร์ลิงฮะเคลียร์ลิง แผ่นซีเมนต์ ตักมาได้ไหมแผ่นซีเมนต์นะ ไม่ได้อีก สงสัยจะต้องแบบเอาแมคโคร น่าจะได้ลูกรักอีกแล้วมั้งนี่ มาใส่ โอเคไม่เป็นไรฮะ อ้าว อู้ขับยากนะ เดี๋ยวความมุกกีจอดแบบนี้ฮะเผื่อแบบ จะได้ล้างง่ายอ่ะ โอเคนะครับผมอยู่ในนี้สำหรับ EP นี้ก็ทุลักทุเลเหมือนเดิมฮะแต่ก็ผ่านไปได้ดีครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ฝากเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย see you again ครับ